ต้องเรียนว่ากลุ่ม AdTech Hub นะครับก็อยู่ใน process การเตรียมตัวจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์มาปีนี้เข้าปีที่3นะครับเรียกว่ารูปแบบการทำงานของเราเนี่ยมีความพร้อมนะครับ 100% นะครับตอนนี้เนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าผลการดำเนินงานนะครับล่าสุดเนี่ยก็เติบโตนะครับเรียกว่าไม่มีภาวะที่โดนวิกฤตใดๆเลย เรียกว่าเป็น new high ด้วยซ้ำนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากความเชื่อมั่นนะครับที่คู่ค้าของเราก็คือกลุ่ม Telecom Industry เนี่ย เรียกว่าให้ความมั่นใจว่าบริษัทของเราอยู่ใน process การเข้าจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์ มีความมั่นคงนะครับมีความโปร่งใสนะครับก็เลยได้รับความไว้วางใจนะครับมีโปรเจกต์เข้ามามากเลยนะครับจุดนี้เองก็เป็น opportunity นะครับซึ่งสะท้อนมาในผลประกอบการของบริษัท นะครับเรียกว่าเราอยู่ใน อุตสาหกรรมที่เรียกว่าเป็นดิจิทัลนะครับกลุ่มดิจิทัลเนี่ย แน่นอน potential ในการ growth สูงมากนะครับแล้วก็กลุ่มบริษัทมีความแข็งแกร่งนะครับเรียกว่าเป็นรูปแบบบริษัทดิจิทัลเต็มรูปแบบนะครับในทางงบการเงินเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเราเป็นบริษัท light asset นะครับเรียกว่า super light เลยด้วยนะฮะเราสามารถใช้เงินได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็สร้างผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้นนะครับได้ดีนะครับส่วนที่เราจะต่อยอดนะครับในการระดมทุนครั้งนี้เนี่ย แน่นอนกลุ่มธุรกิจเราเป็นกลุ่มธุรกิจดิจิทัลนะครับเราพัฒนางานดิจิทัลนะครับเราต้องใช้บุคลากรเยอะนะครับเรามีความเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมเนี่ยมามากกว่า 15 ปีนะครับเงินลงทุนที่เราได้เพิ่มในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมาขยายทีมงานนะครับเพื่อรองรับงานนะครับที่หลังจากที่เราแปรสภาพเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยผมมั่นใจว่าคู่ค้าของเราเนี่ยก็จะเกิดความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็จะ outsource งานให้เรามากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับจุดนี้เองเนี่ยพอเราขยายงานได้แล้วนะฮะก็จะมีทั้งกลุ่มลูกค้านะครับที่เป็นคู่ค้าในประเทศนะครับคือค่ายมือถือหลักนะครับและเรามองถึงศักยภาพที่จะ export นะครับตัวแพลตฟอร์มดิจิทัลที่เราพัฒนาร่วมกับอุตสาหกรรม telecom ในครั้งนี้เนี่ยไปยังภูมิภาคด้วยนะครับผมว่าในระยะกลางน่าจะมีโอกาสที่จะ export นะครับจุดแข็งของบริษัทเราคือแพลตฟอร์ม solution นี้เนี่ยเราพัฒนาขึ้นมานะครับเรียกว่า coding ตั้งแต่บรรทัดแรกนะครับจนพร้อมให้บริการความเชี่ยวชาญเนี่ยเรียกว่า 100% นะครับทีมงานมีความพร้อม 100% ครับผมนโยบาย dividend นะครับเราระบุไว้คือ มากกว่า 40% นะครับของกำไรสุทธินะครับโดย track record 3 ปีย้อนหลังเนี่ยเราก็ จ่าย dividend ให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยในอัตราที่สูงกว่า ที่อัตราที่กำหนดไว้มากนะครับเรียกว่าเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับผลตอบแทนต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะอัตราการเจริญเติบโตของกำไรสุทธิเนี่ยโตมากกว่า 50% นะครับผมเรียกว่า outstanding และเป็นธุรกิจที่เรียกว่าอยู่ในเทรนด์ mega trend จริงๆนะครับก็ เรียกว่าถ้าเราคิดว่าเราอยู่ใน digital society กันแล้วเนี่ยอยู่ในสังคมดิจิทัลแล้วเนี่ย ผมว่า AdTech Hub นะครับก็เป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองนะครับที่อยู่เบื้องหลังนะครับการใช้ชีวิตในโลกไลฟ์สไตล์ที่เป็นดิจิทัลของพวกเราทุกคนครับผม
แอดเทค Hub ฮะถือได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะฮะหรือว่า IT Specialist นะฮะเขาก็ทำงานมากับ Mobile Operator เนี่ยมากว่า 15 ปีนะฮะโดยเริ่มต้นจากอาจจะเป็น Content Provider มาก่อนนะครับแล้วก็เติบโตมาเรื่อยๆนะครับ ประเด็นสำคัญเนี่ยก็คือรายได้ส่วนใหญ่ของบริษัทเนี่ยร้อยละ 99 เนี่ยเป็น revenue sharing นะฮะก็คือ Mobile Operator เติบโตเนี่ยก็แบ่งรายได้ในส่วนที่ AdTech เนี่ยทำ service ให้นะฮะก็จะเติบโตตาม Operator นะครับทีนี้ถ้ามาดูในเรื่องโครงสร้างรายได้ของบริษัทนะฮะผมขออนุญาตพูดถึง 3 ส่วนหลักนะฮะ ส่วนแรกก็คือใน filing ที่เขียนว่า Digital Content นะครับ Support อันนี้ก็คือ ถ้าง่ายๆนะครับถ้าเรามอง Operator เนี่ย Operator มีโจทย์มาว่าให้ AdTech เนี่ย ส่งข้อมูล content นะฮะ AdTech เนี่ยก็จะวิ่งไปหา Content Partner นะฮะแล้วก็วิ่งไปหา Marketing Partner นะครับเอาคอนเทนต์มานะครับแล้วก็จับคู่กับ Marketing Partner โดยที่ AdTech เนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าระบบนะฮะในการควบคุมในการส่ง ระบบคัดกรองนะฮะคนที่มาสมัครนะครับว่าจะไม่ใช่หุ่นยนต์นะฮะแล้วก็จะไม่ได้ถูกหลอกมาสมัครนะฮะอันนี้ก็คือ รายได้ส่วนที่1นะฮะอันนี้ก็คือมีรายได้ประมาณสัก270 ล้านนะฮะเฉลี่ย 2-3 ปีหลังเนี่ยมาโดยตลอดนะฮะมีความมั่นคงแล้วก็เป็น cash cow ของเขานะครับ นี้รายได้ส่วนที่ 2 อันนี้น่าสนใจก็คือสิ่งเรียกว่า Mobile Portal เมื่อกี้อย่างที่ผมบอกมันมีระบบคัดกรองนะฮะ Mobile Operator รายหนึ่งเนี่ยก็มองว่าเอ๊ะ AdTech เนี่ยมีความสามารถทางด้านนี้นะครับแล้วก็ทำระบบคัดกรองดีเพราะฉะนั้นจากเดิมเนี่ย Content Provider รายอื่นน่ะ ต่อตรงกับ Mobile Operator นะฮะอันนี้ไม่ได้ต่อตรงแล้วก็คือต้องผ่านระบบคัดกรองของ AdTech ก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ก็ได้เป็น revenue sharing นะฮะส่วน ของปีที่ผ่านมานะฮะปี 62-63 เนี่ย ตรงส่วนนี้ที่เห็นว่ากำไรเนี่ยเติบโตค่อนข้างสูงเนี่ยมาจากระบบคัดกรองนะครับ ก็ถือว่ามีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนที่3นะที่อยากจะเน้นก็คือเขาเรียกว่า Mobile Platform Digital Content Platform นะครับเมื่อกี้อย่างที่บอกมี 3 ส่วนนะครับ มี Content Partner มี Marketing Partner แล้วก็มีระบบที่ AdTech ทำนะฮะ นี้มี Operator นะฮะรายหนึ่งเนี่ยก็คือทำตัวเป็น Content Partner นะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยให้ AdTech ทำหมดเลยนะฮะก็ไป Connect กับ Marketing Partner แล้วก็มีระบบ ในการควบคุมคอนเทนต์แล้วก็มีระบบคัดกรองนะฮะนี้ลองนึกภาพตามเนี่ยถ้า Operator มาทำเองเนี่ย Operator ก็มีศักยภาพถูกไหมครับ มีทั้ง วิดีโอมีหนังมีเงินที่จะลงทุนในการทำนะฮะมันถ้าเขาส่งผ่านมาในระบบของ AdTech เนี่ย ผมมองว่าตัวนี้มีศักยภาพในอนาคตว่ามันจะเป็นตัวอีกแกนหนึ่งที่จะ drive รายได้และกำไรของบริษัทขึ้นมานะฮะนี่คือภาพหลักๆของ AdTech ทำไมถึงถามว่าสนใจนะครับ อีกส่วนหนึ่งเงินที่ได้จาก IPO นะครับ ถ้าเราไปดูข้อมูลทางการเงินของบริษัทเนี่ย Debt DE ratio เนี่ยต่ำมากนะฮะ 1.04 something นะครับถ้า นับเฉพาะหนี้ที่มีต้องจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยน้อยมากเลย นะฮะ DE ratio เฉพาะหนี้ที่จ่ายดอกเบี้ยตก 0.0 คือไม่มีพอได้เงินจาก IPO มาเนี่ยสามารถไปลงทุนได้เลยไม่ต้องไปคืนหนี้นะฮะแล้วก็ ทาง AdTech เองเนี่ยมีบุคลากรแล้วก็ทีมงานที่มีคุณภาพนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน IT เพราะฉะนั้นได้เงินมาเนี่ยผมเข้าใจว่าเขาสามารถ จะไปลงทุนในการนำเสนอบริการอื่นๆซึ่ง พอเรานึกภาพตามนะครับความเป็น technology company หรือว่าเป็นแพลตฟอร์มเนี่ย เงินที่ใช้ลงทุนเนี่ยมันคือคนนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเป็น cloud นะฮะ ในลงใน fixed asset เยอะๆเนี่ยมันจะไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะผันออกมาเป็นรายได้และกำไรเนี่ยผมว่ามันมีศักยภาพค่อนข้างสูงครับ
บริษัท แอดเทค ฮับ จำกัดมหาชนเนี่ย จัดอยู่ในหมวดธุรกิจบริการของตลาดหลักทรัพย์ MAI นะครับผม โดยที่การ IPO ครั้งนี้ที่ 40 ล้านหุ้นที่พา 50 สตางค์กำหนดราคาที่ 11 บาทเนี่ย มีค่า PE อยู่ที่ 24.44 เท่านะครับ ก็ถือว่าอย่างที่เรียนว่า จัดอยู่ในระดับราคาที่เหมาะสมถ้าเทียบกับแนวโน้มการเติบโตแล้วก็ เมกะเทรนด์ในปัจจุบันนี้อยู่ในกลุ่มธุรกิจบริการตอนนี้เนี่ยระดับค่า PE จะอยู่ที่ประมาณสัก 26 เท่ากว่านะครับในตลาดหลักทรัพย์ MAI นะครับ แต่ถ้ามองในมุมการเติบโตในอนาคตนะครับว่า ตัวบริษัทหลักทรัพย์ แอดเทค ฮับ จำกัดมหาชนเนี่ย เป็นแพลตฟอร์มที่ทำคอนเทนต์บน Operator นะฮะหลายๆเจ้า ซึ่งมีแนวโน้มการเติบโตที่ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นในมุมมองผมเนี่ยผมคิดว่าเป็นระดับราคาที่ค่อนข้างเหมาะสมนะครับเป็นระดับราคาที่ค่อนข้างเหมาะสมและมีแนวโน้มการเติบโตที่ดีก็กำหนดวันจองซื้อสำหรับนักลงทุนทั่วไป เป็นวันที่ 12 ถึง 14 พฤษภาคมนะครับวันที่จะเข้าซื้อขายวันแรกเนี่ยคาดว่าหลังจากวันจองซื้อเสร็จประมาณ 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์ไม่เกินนี้ครับโดยที่เรามีผู้ร่วมจัดจำหน่ายนะครับอีก 3 เจ้านะครับผมก็คือนอกจากบริษัทหลักทรัพย์โกเบกจำกัดแล้วเนี่ย ก็มีบริษัทหลักทรัพย์คันทรีกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับบริษัทหลักทรัพย์ UOB Kay Hian ประเทศไทยจำกัดมหาชนแล้วก็บริษัทหลักทรัพย์ KTBST จำกัดมหาชน ร่วมจัดจำหน่ายด้วยนะครับผม
We change the sound, needed renovation.